คือณตอนนั้นก็ 70% แหละ เราก็มีในใจอยู่แล้วว่า เราน่าจะเล่น แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งผู้ใหญ่ไปเพราะว่าอยากจะขอดูบทก่อนว่า สามารถเล่นได้ไหมขอทำการบ้านก่อนก่อนที่จะรับปากเพราะว่า ถ้าอยู่ๆรับปากผู้ใหญ่ไปเลยแล้วถ้าเกิดเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ดีก็ มันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ กับการที่จะมาสานต่อแทนโม ก็เลยขออนุญาตผู้ใหญ่ว่าทำการบ้านก่อนที่จะให้คำตอบดีกว่าค่ะ แล้วพอทำการบ้านแล้วพอได้อ่านบทแล้ว ก็ต้องมานั่งคุยเรื่อง character กับผู้ใหญ่ กับพี่หวอผู้กำกับด้วยว่า จะต้องเล่นให้ออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่า มันค่อนข้างจะใกล้เคียง character ที่ จบจากเรื่องที่แล้วก็คือเรื่องวานวาสนา ก็จะต้องเล่นยังไงให้แตกต่าง ก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ
สำหรับพี่เป้ยแบบ อยากสานต่อความตั้งใจของพี่โมที่แบบทั้ง character ทั้ง look นู่นนี่นั่นคือแบบ ทุกอย่าง
คือก่อนหน้านี้เป้ยต้องบอกตรงๆว่า คือ เป้ยก็มีการคุยกับผู้ใหญ่ อยู่แล้วอะค่ะเบื้องต้นคือเป้ยกับโมเนี่ยกลับมาในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันมากโมห่างหายจากการเล่นละครไป2 ปีเหมือนกันเป้ยก็10 ปี ในช่วงระหว่างที่รับละครมันเป็นช่วงที่ใกล้กันเลยก็เลยถาม ผู้ใหญ่ก็คือพี่ตานะคะพี่ตาโมเป็นไงบ้างได้ยินว่าเล่นเรื่องนี้ดีจังดีจังก็เลยส่งกำลังใจฝากพี่ตาให้สู้ๆเนาะ เป้ยเชื่อว่าคือหลังจากที่เป้ยได้อ่านข้อความอะที่โมส่งหาผู้ใหญ่ ความรู้สึกในหน้าที่อ่านมันเหมือนของเรานะตอนที่เรากลับมาก่อนที่จะเปิดกล้องเลย อยากวาง character แบบนี้อยากทำแบบนี้เราก็เลยรู้สึกถึงความตั้งใจนั้นว่าโมอยากให้มันเป็นอย่างนี้โมวาง character ของตัว บทจันเป็นแบบนี้พอเรามาสานต่อเราก็มีความรู้สึกอยากตั้งใจ ทำให้เหมือนที่ โมวางไว้ก็คือเล็บแดงปากแดงเพื่อที่คนดูจะได้เพิ่มความอินแล้วก็ผมก็เป็นสีเข้มเป้ยก็มีการไปตัดผมแล้วก็มีการไปย้อมสีผมให้เข้มขึ้น
วันที่เราเต็มร้อยแล้วว่าเราเล่นแน่นอนเนี่ยค่ะบอกกับทาง บอกกับประกาศโมยังไงบ้างคะ
ค่ะ
นึกถึงโมยังไงบ้างวันที่เราแบบมั่นใจว่าเราจะเล่นแล้ว
ก็จริงๆก่อนที่รับปากจะเล่นนะคะ ตอนที่เห็นบทก็นึกถึงโมแล้วก็ บอกโมก็ขออนุญาตเขาก่อนก็นึกในใจอะค่ะขออนุญาตขอ ดูถ้าเกิด โมอนุญาตให้เราเล่นก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดในใจเป็นแบบนั้นไปอะค่ะ
พอได้มาเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืม โห ฉากแรกที่เพิ่งเข้าไปเมื่อวานก็ น้ำตาไหลเลยอะพอถ่ายเสร็จอะ มันมีความรู้สึกแบบกังวลหลายๆอย่างแล้วกดดันหลายๆอย่างคือเรากดดันตัวเราเองนะมันไม่ ทุกๆอย่างคือสภาพแบบ พี่ๆทีมงานทุกคนผู้กำกับนักแสดงทุกคนให้กำลังใจเราอย่างดีมากแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่พอเรารับบทอยู่ในจุดๆนี้แล้วอะมันเป็น คือพอเบื้องหลังอะ มันจะมีความคิดมากมายที่มันต่อสู้กับเรามันจะมีคำถามว่า เราจะเล่นได้ไหมมันมีความกังวลมีความกลัวไปทุกอย่างเราจะเล่นได้ไหม เราจะทำได้ดีหรือเปล่า คนจะให้โอกาสเราไหมคือมันมีเข้ามาเยอะมากแล้วความกังวลนั้นมันก็เลยทำให้เป้ยรู้สึกกดดันแล้วทำให้เป้ยแบบค่อนข้างจะเครียดในการทำแบบ ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าฉากวันแรกเป้ยเล่นแบบ เล่นปุ๊บแล้วเป้ยแบบออกมาจากฉากแล้วเป้ยก็น้ำตาไหลเลย แต่ว่า พอเรารู้ว่าเฮ้ยมันเกิด เราถ่ายไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิเป้ยต้องไม่กดดันตัวเองคือเรารีบมาคุยกับตัวเองเลยว่า วันแรกที่เราคิดว่าเรารับ 70% ที่ 70% ที่ไม่ได้บอกผู้ใหญ่แต่เราบอกว่า เรามีคำตอบแล้วว่าเราอยากเล่น 70% เนี่ยมันคืออะไรเราตั้งใจจะทำให้โมไม่ใช่หรอทำไมกลับกลายมาเป็นกดดันตัวเองแบบนี้มัน ไม่ดีเลยมันทำให้เราเล่นไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเฮ้ยมันต้องเปลี่ยน ความคิดว่าเฮ้ย มันจะต้องมีความสุขกับการเล่นแล้วได้ทำให้โมมากกว่ากดดันแล้ว มาแบบทำให้ตัวเองเครียดอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องรีบเปลี่ยนความคิด โชคดีที่อย่างที่บอกที่ทีมงานทุกคน รวมถึงนักแสดงทุกคนให้กำลังใจ มันก็เลยดีขึ้น
เห็นบอกได้บทไปวันแรกไม่กล้าอ่าน
ไม่กล้าจับเลย
อืม
ไม่กล้าจับเลยวางไว้ มันเราอาจจะแบบ คิดเยอะด้วยแหละเป็นคนคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าระยะเวลามันก็ทำให้ดีขึ้นและความตั้งใจ อย่างที่บอกความตั้งใจ พอเราจับจุดเราได้แล้วว่าเราเริ่มเครียดเริ่มกดดันแล้วคนรอบข้างสามีลูกบอกแล้วเฮ้ยทำไมแม่ดูเครียด ดูเครียดกว่า <laughs> กลับมาเล่นละครเรื่องที่ล่าสุดอะค่ะที่การกลับมาอีกครั้งหนึ่งอีก ใน10 ปีการว่าเรื่องนี้เป้ยดูเครียดเขาก็เลยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราพอมีคนรอบข้างเริ่มทักเนี่ย เราก็เริ่มเฮ้ยเป้ยไม่ได้ไม่ได้เพราะเรารู้ว่าถ้าการภายใต้การแสดงถ้าเรามีความเครียดหรือความไม่มั่นใจอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะทำให้ผลงานออกมาไม่ดีสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำให้โมเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าทำไม่ได้และทำได้ไม่เต็มที่ฉะนั้นเราต้องรีบปรับตัวเองให้ได้ทันที ก็จะบอกคนอื่นว่าเฮ้ยพอมายืนอยู่ จุดนี้เนาะมันก็ยากเนาะมันบอกตรงมันก็ยากอะไรอย่างเงี้ยที่จะทำยังไงให้มันได้ดีแล้วก็เต็มที่อย่างเราตั้งใจไว้
อย่างที่พี่เป้ยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าก็คือตั้งใจเล่นให้โม ไม่ได้มาเล่นแทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะในความคิดของเป้ยไม่อยากให้คนมองว่าเป็นการมาเล่นแทน แต่ให้มองว่าเป็นการมาเล่นให้หรือว่าเป็นการมาเล่นเพื่อโมมาสานต่อสิ่งที่โมทำค้างไว้ให้สำเร็จไปได้ด้วยดีเพราะเป้ยเชื่อว่าอย่างที่บอกไปคือความตั้งเป้ยเห็นความตั้งใจของโมอะ คงไม่สบายใจแน่ๆถ้าสิ่งอะไรที่เรายังทำค้างไว้อยู่ ก็อยากให้โมไม่ต้องเป็นห่วงณตรงนี้จะทำให้ดีที่สุด
ภาวะกดดันลดลงบ้างไหมคะตอนนี้
ลดลงแล้วค่ะเริ่มลดคือมันต้องรีบเปลี่ยนพอเรารู้แล้วซีนแรกอะค่ะพอเรารู้แล้วว่ามันไม่ได้นะเรารีบเหมือนต้องเตือนตัวเองอะค่ะเพราะไม่งั้นอะมันจะกลายออกมาเป็นว่า2 3 4มันก็จะไม่ดีเรื่อยๆฉะนั้นเราจะมารับแทนเราจะมารับตรงนี้ช่วงต่อแบบ มาช่วยแบบ สานต่อตรงนี้ทำไมอย่างนี้ให้คนอื่นเล่นไม่ดีกว่าหรอเราก็ต้องเตือนตัวเองเราก็ต้องบอกตัวเองจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยค่ะแต่ว่าทุกๆอย่างก็ต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณนักแสดงขอบคุณทีมงานพี่ป๊อกแบบให้กำลังใจน้องตรงๆส่งข้อความมาหาหลังจากที่เราได้เข้าฉากวันนั้นนะคะก็ได้เข้าฉากแค่ฉากเดียว น้องตรงๆก็ส่งข้อความมาหาเอ้ย ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันเราก็ดีใจดีใจค่ะ
พี่เป้ยได้อ่านคอมเมนต์ของแฟนๆบ้างไหมฮะที่ตอนเราได้รับบทนี้มาแล้วอะไรเงี้ยฮะ feedback จากแฟน
ก็มีเพื่อนมาบอกบ้างคืออ่านเราก็ได้จะดูเฉพาะ IG เรา
ๆฮะ
เท่านั้นเองแต่ว่า
อืมเห็นให้กำลังใจเยอะมาก
ต้องขอบคุณแล้วก็เป้ยเข้าใจแหละว่า คนที่รักหรือว่าคนที่เป็นแฟนคลับน้องแตงโมก็จะเฝ้ารอ ติดตามว่าจะต้องเป็นยังไงต่อไปเป้ยก็ขออนุญาตเป็นคนที่มาสานต่อตรงนี้แทนโม ขออนุญาตแล้วกัน
ได้โมเรารู้สึกไหมว่าเอ้ย เพื่อนมาหาบ้างหรืออะไรแบบนี้บ้างไหม
เป้ยไม่รู้ว่าเป้ยคิดไปเองหรือเปล่าคือตรงนี้เป้ยก็ไม่อยากจะแตะอะค่ะแต่ว่า คือเอาเป็นว่า เรารับรู้ได้ถึงสายที่มันดีอะความรู้สึกที่มันดีอัน ขออันนี้ขออนุญาตเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวจะดูแบบ อะไรนิดนึง
อย่างก่อนหน้าเห็นมีไปวางดอกไม้ให้ด้วยใช่ไหมคะ
มีไปวางดอกไม้ ก็เล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็ไปทำบุญให้แล้วเราก็ทำบุญใน
ค่ะ
ที่เราทำได้อย่างเป้ยศาสนาอิสลามใช่ไหมคะเป้ยก็ทำในรูปแบบของเป้ย แล้วยังมีแผนอีกหลายๆแผนที่เราอยากจะทำให้โม ได้รับอะค่ะ
มีพอบอกได้ไหมคะว่าจะ มีแผนจะยังไงบ้างคะ
จริงๆ เดี๋ยว ก็มีการส่งข้อความไปหาแอนนาแต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้นะคะแค่ไปถามว่าน้องแมวทานอาหารยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการแบบ
ค่ะ
ถ้าทำอะไรได้เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากจะทำในฐานะเพื่อนร่วมวงการคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็มารับตรงนี้ต่อด้วยค่ะ
เหมือนมันอาจจะเป็นสิ่งที่โมเขายังห่วงอยู่หรืออะไรแบบน้องโมบอกใช่ไหมคะ
คือเราพยายามคิดเนี่ยว่าโมน่าจะเป็นห่วงอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ตรงนี้คือหลายอย่างอะค่ะที่มีคุยกับทีมงานก็มี เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็ต้องมาแบบคุยกันอีกทีว่าจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นก่อนหน้านี้พี่เป้ยก็บริจาคซื้อถุงบรรจุใช่
ถุ งห่อศพอะค่ะ
ค่ะ
ก็มีเป้ยแล้วก็มีเพื่อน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 ๆก็ร่วมทำเหมือนกันเออช่วยกันนะคะอืม
จริงๆเป้ยกับโมก็ค่อนข้างที่ผูกพันกันเหมือนกันนะเพราะเราเข้าวงการมาในยุคเดียว
เรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการที่แบบมันอยู่ในช่วงที่ถ้าเกิดพี่จำได้เนาะพี่แบบสัมภาษณ์ไปตามอีเวนต์น่ะช่วง10 กว่าปีที่แล้วที่มันมีอีเวนต์เยอะๆอะค่ะก็จะ อีเวนต์ถี่เนาะช่วงนั้นเนาะอาทิตย์ละครั้งแบบเราจะต้องเจอกันตลอดเวลาแล้วเป้ยก็จะเจอโมตลอดเวลาเลยช่วงนั้นก็จะคุยพูดคุยแล้วลักษณะนิสัยเป้ยกับโมก็จะคล้ายๆกันคือนิสัยแบบว่าอารมณ์แบบว่าช่างแต่งหน้าจะกลัวนิดนึงเพราะว่าสองคนนี้พอมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบเออช่างแต่งหน้าก็จะกลัวเพราะว่าโดยขออนุญาตนะคะไม่ได้เหยียดเพศนะคะ พี่กระเทยก็จะบอกว่าเอ้ย ไอ้สองคนนี้มันรวมตัวกันไม่ได้พอรวมตัวแล้วกระเทยจะกลัวกระเทยจะตายเอออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อืมจะเป็นก็จะเป็นลักษณะนี้แต่พอแบบเป้ยก็ได้เริ่มห่างออกจากวงการในช่วงนั้นที่เป้ยไปมีครอบครัวเอออะไรอย่างเงี้ยพอเราเจอกันตามห้างบ้างเออโมก็บอกเอ้ยอยากไปเล่นกับพี่โปรดเอออะไรอย่างงี้ที่บ้านก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้มาสักครั้งเอออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนี้มากกว่าอืม
ก็คือยังมีความน่ารักให้กันเสมอแม้แบบช่วงหลังอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ เราเป็นเพื่อนเพื่อนในลักษณะที่เพื่อนร่วมงานอย่างนี้มากกว่าค่ะแต่ว่าพอมีอะไรก็เหมือนสมมติ เป้ยมี ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยโมก็จะส่งข้อความมาเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้มากกว่าแต่ไม่ได้ไปถึงขนาดแบบ ไปกินไปเที่ยวอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพื่อนร่วมวงการอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ยังติดตามคดีอยู่เนาะ
ติดตามตลอดเวลา ติดตามตลอดเวลาและภาวนา ภาวนาตลอดเวลาว่าขอให้ความยุติธรรมเกิดกับโม
ค่ะ
อืม
จะแบบครบเดือนแล้วที่เขา
ใช่ ก็ลุ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บ่นกับทีมงานตลอดเวลาเฮ้ยทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยเพราะว่านี่ คือเราก็มีความรู้สึกลูกผู้หญิงเหมือนกันอะ ทำไมในช่วงชีวิตของโมอะก็เจออะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามาในชีวิตโห มันค่อนข้างจะโหดร้ายสำหรับโมเหมือนกันก็นั่งคิดทำไมแบบ โลกช่างไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบโมเลยเอออะไรอย่างเงี้ย ตอนอยู่ก็ใจร้ายแล้วทำไมตอนไปก็ต้องใจร้ายอีกเอออะไรอย่างเงี้ยก็แค่คิดอย่างเงี้ยในฐานะคนคนหนึ่งที่รู้จักกับเขาแล้วก็เวลาเขาเจอปัญหาเราก็คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเวลา ก็เลยภาวนาว่า อยากให้มีความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับโมอะค่ะอืม
ก็หวังว่าความจริงจะ ปรากฏ
ใช่หวังตลอดหวังทุกวันก็ดูข่าวทุกวัน อืม นั่นแหละ <chuckles>
อยากให้พี่เป้ยฝากความตั้งใจในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ก็เป้ยก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตมาสานต่อ ตรงนี้แทนโมแล้วเป้ยก็สัญญาว่าเป้ยจะทำให้ดีที่สุด เท่าที่เป้ยจะทำได้สัญญา